เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อทำท่าก่อน สวัสดีจ้า ทุกคนวันนี้ป้ายามาตัดหญ้าไม่ได้ตัดให้งัวเด้ตัดทิ้งหญ้านำคะนา มันหกไปไปทางไหนล่ะบัดทีนี้นู่นเดี๋ยวไปสุดนู่นเลยเหรอเราตะกล้องเหรอ
ถ้าตรงเนี้ยไปนี่
ถ้าตรงนี้ไปเลย
เออ
อ้าวมันสิยากอหย่างมากเอาติดเครื่องก่อนติดเครื่องก่อนดูเดี๋ยวก่อนทำท่าก่อนเด้ออันนี้บ่
อืม
กดนี่บ่
กดลง
กดลง ดึงป้ายาจะตัดได้กินไหมวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยติดเครื่องให้ก่อน สรุปแล้วป้ายาไม่ได้ตัด สตาร์ทเครื่องไม่ติด <laughs> ให้พวกบ้านติดตัดให้ตะกล้องแล้วตัดเนาะโอ้ยามันหกยานำคะนาน่ะก็เลยว่าไปตัดทิ้งเถอะถ้าไม่เอาก็ได้ เพราะว่ามันแบกไกลเนาะนาป้ายาอยู่หลังบ้านนี่แต่ว่าถ้าตัดนำคะนาน่ะ มันจะไม่ค่อยได้หลายเท่าไหร่มันก็จะตัด แล้วมันก็จะเก็บยากนำคะนานี่แล้วก็แบกค่อนข้างไกลแบกไปบ้านก็เลย มาตัดทิ้งออกจากเขาเขาป้ายาก็เขียวแล้วเด้ได้กินปุ๋ยแล้วนะงามแล้วงามแล้วจ้าดูไปดูมามาเจออันนี้เด้อเด้อพี่น้องทุกคน ใครรู้จักอันนี้มั่งป้ายานี่ก็ถ้ามาป่าไม่ได้เด้หาเดินเลาะหาแต่ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรผักป่าหาเดินหาผักป่า อันนี้ก็มาเจออะไรเนี่ย ดอกเอื้องจ้ะแถวไหนมีแถวไหนเคยกินมั่งเคยกินไหมกินได้นะทุกคนหน่อเขาน่ะหน่ออ่อนๆเขาน่ะอันนี้พาพอมาเห็นก็เลยอ้าวตรงนี้ตรงนี้ก็มีดอกเอื้องหน่อเอื้องเนาะไม่รู้ว่าเขามีปกติแถวบ้านป้ายาเขาจะกินแบบว่าเอาหน่ออ่อนๆมันที่ออกใหม่เนาะออกใหม่ๆอะนะแล้วก็มาปอกออกสมัยเด็กน้อยพ่อแม่พากินพอได้สารมีแล้วก็ไม่เคยได้กินอีกเลย <laughs> เราก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงนี้มันมีเนาะก็เลยมองเห็นอ้าวมีดอกเอื้องแต่ว่าเขาแก่แล้วเนาะถ้าจะกินต้องกินตอนหน่ออ่อนๆตอนขึ้นใหม่ๆตอนประมาณจักไฟไหม้แล้วฝนตกรอบแรกอะนั่นแหละจะช่วงช่วงที่หน่อเอื้องเขาออกอะนะจะกินอร่อยนะพี่ทุกคนลองกินดูเด้อไม่เชื่อป้ายามันน่าจะมีทุกพื้นที่อ่ะอืมแล้วแต่ต่างสีบางทีก็เป็นหน่อเอื้องดอกสีแดงๆเนาะดอกสีแดงๆแถวบ้านนี่เขาจะเอาไปทำอะไรนะไปล่อกบ <laughs> เคยเห็นเขาทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้กบบ้านป้ายาไม่ค่อยมีแล้วดับแนวอืมคนหาหลายก็เลย ไม่มีกบกินไอ้นั่น นึกนึกว่าเราก็นึกอยากแจ่วเนาะ เนี่ย อันนี้แจ่วกินก็หน่อเอื้อง เอาหน่อเข้ามา ปอกลอก ลวกจิ้มแจ่วแซ่บ ตอนป้ายาหน่อยๆป้ายาเคยกิน แซ่บคือกันแหละ ปัก อ่า ผักธรรมชาติเนาะ มันเกิดขึ้นเอง หากินได้เรื่อยๆ เดี๋ยว ไปเห็นต้นอีทืออยู่หัวนาล่ะ เดี๋ยวจะไปดูวันหลังว่าจะมีดอกไหม เดี๋ยวจะพาไปดูดอกอีทือ ดอกอีทือก็กินได้เนาะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหนเนาะ ดอกเขา ถ้าเขามีนะ <laughs> ป้ายาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกไหม เนี่ย ถ้าไม่ติดว่าก็มันลึกเนี่ยป้ายาจะเข้าไปเก็บไอ้ ดอกอะไรนะ เครือสมลม ปันป้ายาเรียกเครือสมลมเนี่ยเนี่ย ดอกเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายาเก็บให้ดูนะ เก็บถึงไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ย ลูกอ่อนๆเขากินก็ไอ้ ไอ้นั่นน่ะแซ่บ กินกับปลาร้าแจ่วบอง เขาจะรสชาติแบบว่า เปรี้ยวๆ หน่วยก็มีดอกก็กินได้ นะ กินได้เลยป้ายากินก่อน อืม แซ่บ ออกเปรี้ยวๆ กินกับปลาร้าซับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เดี๋ยววันไหนก็จะบอกว่า โอ้ป้ายานี่พาดูแต่บรรยากาศท้องนาเนาะ ก็ถ้ามาตอนเช้าก็ไม่ทันนักเรียน ก็ต้องรอประมาณเนี่ยค่ำๆเนี่ย จะทำอะไรก็ต้องรอเวลา ไหนจะไปรับนักเรียนส่งนักเรียนอีกเนาะ หลานสองคนเด้ <laughs> หากินไปตัวสองตายาย พูด พ่อบ้านตัดหญ้า วันนี้เป็น เป็นตากล้องจำเป็น โอ้ย ดอกตะแบกข้างหน้าป้ายาก็หลายต้น งามงามตัว ตะแบกป่า ดอกตะแบกบานแล้วร่วงพะนา อย่าเอาตัว เดี๋ยวเพลงเขาจะขายบ่ออก <laughs> อิ้ว ว่าแล้วก็ อยากกินหน่อเอื้องเนาะ แซ่บ นึกถึงสมัยเด็กน้อยน่ะ โอ้ กินผักไม่เป็นหรอก พ่อแม่สอน หน่อเอื้องเป็น ผักอย่างแรกที่ป้ายากินเป็นเนาะจ้ะ <laughs> กว่าจะกินเป็นก็จะฆ่ากันตายอยู่แหละ เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยไหนจะชอบกินหญ้า ไอ้กินผัก โอ๊ย กินหญ้าไม่ใช่ควายจ้า อืม ป้ายานี่ก็พูดผิดพูดถูก เด็กน้อยไหนจะชอบกินผักเนาะ กินแต่ละทีก็โดนบังคับจนว่า ข้าวป้ายาก็เริ่มกินปุ๋ยละ อ้าว มันข้าวปนหรือข้าวเหือล่ะ มันคือออก คือยายลักมองเถอะล่ะทุกคน ช่วยป้ายาดูดิ คือข้าวนก นั่นน่ะ เห็นไหมรวงหนึ่งมันน่ะ เดี๋ยวป้ายาลองซูมดูเด้อ เห็นไหมล่ะทุกคน นั่นน่ะ เออ เนี่ย มันเป็นประมาณเนี่ย เนี่ย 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 เขายายลักมองบ่ ว่ายังไง ทั้งทงคือออกต้นเดียว เขานก เออ ป้ายาก็เพิ่งจะเห็น อืม ทั้งทงออกต้นเดียว แต่ว่าเขายายลักมองก็ไม่น่าใช่ คือจะเป็นเขานก อืม เป็นเขาอะไรก็ช่างเถอะ ต้นเดียวนึงดอกเนาะ ไม่เป็นไร นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้ายาด้วยเด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า